ที่เคารพ ผมสุกโน มะทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ ผมต้องขอบคุณพรรคประชาชาตินะครับที่ได้เปิดโอกาสให้ผมเป็นตัวแทนพรรค ได้อภิปรายในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการซักถามข้อเท็จจริงหรือข้อเสนอแนะ ปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงมติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งห้าสอง ท่านประธานครับในการอภิปรายของผมในครั้งนี้นะครับผมจะชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวในการบริหารการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ซึ่งสวมหน้ากากคนดีหมายเลขหนึ่งและเชื่อว่า สวมหน้ากากคนดีมามากกว่าแปดปี ท่านประธานครับระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ยิ่งทำให้เห็นพฤติกรรมของนายกชัดเจนยิ่งขึ้นว่าแท้จริงแล้ว เป็นบุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อประชาชนในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ที่จะต้องปกป้องรักษาทรัพย์สินของแผ่นดิน และผลประโยชน์ของประเทศชาติแต่กลับบ่งชี้ชัดสวนทางอย่างสิ้นเชิง จนประชาชนเห็นธาตุแท้ของนายกรัฐมนตรี อย่างไรต่อให้ใส่หน้ากากคนดีทั้งตัวก็ปกปิดไม่มิด ท่านประธานครับ ประชาชน อย่างไรที่ทำกิน ประชาชนอย่างไรที่อยู่อาศัย ซึ่งก็ส่งผลให้กับความไม่มั่นคงในชีวิตและไม่สามารถสร้างโอกาสหารายได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ ความเหลื่อมล้ำในสังคม ของประเทศไทย นับวันเรื่อมีความเหลื่อมล้ำที่ยาวนานและก็ มีปัญหาเป็นปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของที่ดินทำกิน แต่ที่ดินส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งเป็นที่ดินทำกินก็ถูกครอบครองโดยกลุ่มคน กลุ่มน้อยเพียงไม่กี่ตระกูลมิหนำซ้ำ ยังใช้อำนาจและบารมี เข้าไปบุกรุกฮุกที่ดินสปก.ไปครอบครองโดยไม่ถูกดำเนินคดี ตามกฎหมาย ในขณะที่ ชาวบ้านที่ยากไร้เข้าไปทำกินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพียงไม่กี่ไร่ และอาศัยที่ดินทำกิน ก่อนที่จะมีการประกาศเขตป่าหรืออุทยานกลับถูกจับดำเนินคดีติดคุกเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันมีประชาชนที่ถูกต้องคดีบุกรุกป่าและทำลาย ทำไม้สูงถึง สี่หมื่นหกพันหกร้อย คดีทำให้สถานการณ์ความเหลื่อมล้ำ ในการด้านการถือครองที่ดินในประเทศขณะนี้อยู่ในขั้นวิกฤตเพราะ จากข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติพบว่า ประชากรที่มีฐานเศรษฐกิจสูงสุดร้อยละสิบถือครองที่ดิน เก้าสิบสี่จุดแปด หก ล้านไร่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกจุดห้า ขณะที่ประชาชน ที่ยากจนที่สุด ร้อยละสิบของประเทศถือครองที่ดินเพียง หกหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ ไร่ในสัดส่วนแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีความแตกต่างกันถึง แปดร้อยห้าสิบสาม กว่าเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ หลังจากมีการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีนโยบายหนึ่งทวงคืนผืนป่า สองจุดสอง ล้านไร่ หรือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ป่าทั้งประเทศ โดยคำสั่งของคสช.ที่ หกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการปราบปรามการหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ โดยให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดำเนินการปราบปรามจับกุมผู้บุกรุก ท่านประธานครับ เท่าที่เราติดตามการดำเนินการโครงการนโยบายดังกล่าวก็พบว่าเห็นแต่คนจนเท่านั้นที่ติดคุก รัฐบาลประยุทธ์เลือกปฏิบัติหลายมาตรฐาน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำเนินนโยบายนี้แบบรูปหน้าปาดจมูกไม่ดำเนินคดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีกับนายทุนที่มีอิทธิพลหรือมีอำนาจครอบครองที่ดิน เพื่อปฏิรูปเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ เกษตรกรรมสปก.นะครับ ซึ่ง จะเห็นได้ว่า นายกรัฐมนตรีนอกจากมีพฤติกรรมเสพติดอำนาจ เสพติด บรรดาเจ้าสัวนายทุนผู้คนรวยแล้วยังประจักษ์ชัดด้วยว่า นายกรัฐมนตรียังเสแสร้ง ยังเป็นคนจนยังเป็นของแสลงสำหรับนายกรัฐมนตรี ท่านประธานครับ ผมต้องขอบคุณ คุณสุปกรณ์อรุณศรีประชาชนมดงานตัวเล็กๆที่กล้าออกมาร้องเรียน กรณีนายทุน หรือผู้รับเหมารายใหญ่ที่มีอักษรย่อของชอช้าง ในการประกอบธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานของรัฐส่วนใหญ่เช่นทางด่วนรถไฟฟ้า รถไฟใต้ดินน้ำประปา หรือหรือมีมีฐานะร่ำรวยนะครับ ได้ไป ใช้กลยุทธ์ แยบยลไปครอบครองที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่งหรือที่ดินเพื่อการเกษตรที่ตำบลหนองหญ้าเสือ จังหวัดอำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีซึ่งคุณอรุณ คุณสุปกรณ์อรุณศรีเนี่ยก็ได้ไปร้องที่สำนักนายกรัฐมนตรี และก็ หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ก็ไม่มีหน่วยงานใด ให้ ความสนใจและติดตามเร่งรัดดำเนินการ ท่านสุปกรณ์ อรุณศรีก็ได้มาร้องเรียนต่อผมในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารการรูปแบบพิเศษสภาผู้แทนราษฎร กรณีที่มีนายทุนนะครับไปบุกรุก ในที่ดิน ในหมู่ที่สองหมู่ที่สี่หมู่ที่แปดและหมู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลหนองหนองหญ้าเสืออำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีจากการติดตามลงพื้นที่ พอพบว่าพื้นที่ดังกล่าวนะครับเป็นพื้นที่สปก.จริงนะครับ สิ่งสำคัญวิธีการที่ผมอยากเรียนผ่านท่านประธาน ถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่า ท่านได้ดำเนินการทวงคืนผืนป่าให้กับ ให้เป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินกลับมาแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่พฤติกรรมของบริษัทชอช้างนะครับที่มีการ ไปบุกรุกที่ดินสปก.ในพื้นที่ ตำบลหนองหญ้าเสือ อำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนั้นได้มีดำเนินการตั้งแต่ วันปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดและปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่อนข้างมีเอกสารชัดเจนเป็นเอกสารที่ ผมคิดว่าท่านนายกถ้าอยากได้ เดี๋ยวผมจะมอบให้แต่เพราะเป็นเอกสารภายในนะครับ ท่านประธานครับ วันนี้ หลังจากที่ ผม ได้รับการร้องเรียนจาก ผู้ร้องเรียนก็ได้มีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาสอบถามกรณีการยึดครองที่ดินของนายทุนใหญ่ ของบริษัทชอช้างว่า มีความข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ก็มีการเรียนเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเข้ามาชี้แจงต่อกรรมาธิการ แต่ปรากฏว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงคือสำนักงาน ปฏิรูปที่ดิน ซึ่งมีเลขาธิการดำเนินเป็นผู้กำกับดูแลก็ขอเวลาและก็ขอเวลาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่มาชี้แจง นะครับ ท่านประธานครับที่ดิน ที่บุคคล ที่เป็นนายทุนใหญ่ของบริษัทรับเหมาเนี่ยผมอยากบอกว่าหลังจากเราตรวจสอบแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะ ชัดเจนว่า เป็น บุคคลที่ขาดคุณสมบัติเนื่องจากไม่ใช่เกษตรกรเพราะ คุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะเป็นได้รับที่ดิน ให้เป็นเกษตรกรได้นั้นตามประกาศกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ในการเป็นเกษตรกรพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าระบุในมาตราสามว่า บุคคลซึ่ง อยู่ในหลักเกณฑ์และเงื่อนไขใดข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้ให้ถือว่าเป็นเกษตรกร หนึ่ง ผู้ยากจนซึ่งหมายถึงผู้มีรายได้ไม่สูงกว่าอัตราที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมกำหนด รายได้ตามวงเล็บหนึ่งหมายถึงผู้รวมหมายความรวมถึงสิทธิประโยชน์อื่นที่สามารถคำนวณเป็นตัวเงินได้ สอง ผู้จบการศึกษาทางทางด้านเกษตรกรรมซึ่งหมายถึงผู้ที่ได้จบการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือเทียบเท่ากับวิชาเกษตรกรรม สาม บุตรหรือของเกษตรกรซึ่งหมายถึงบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักอันนี้เป็นคุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะได้รับ ที่ดินของเขตปฏิรูปที่ดินสปก.เพื่อการเกษตรนะครับแต่ท่านประธานครับ หลังจากที่ผมได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าเสือ เพื่อติดตาม ตรวจสอบว่า ผู้ที่ครอบครองที่ดินจำนวน สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด รายหรือ ในจำนวนประมาณเจ็ดร้อยหรือถึง สองพัน ไร่ ว่ามีการเสียภาษีที่ดินอย่างไรบ้าง ก็มีการนำรายชื่อตามแผนที่ ที่ดินท่านประธานครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้รับคำตอบจาก เจ้าหน้าที่ องค์กรบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าเสือว่ามีตัวแทนบุคคลของกลุ่ม สี่สิบเอ็ด รายนะครับซึ่งเป็นนอมินีของบริษัทชอช้าง เพียงบุคคลเดียวมาเสียภาษีที่หน่วย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าเสือซึ่งเป็นการผิดปกติ ซึ่งโดยปกติหากเป็นเกษตรกร แต่ละรายก็จะแยกกันไปเสียภาษีแต่นี่เป็นการมอบอำนาจ ให้นอมินีของบริษัทชอการชอชอช้างเนี่ย มาเสียที่ที่ดินให้กับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่านประธานครับ สิ่งทั้งหมดที่ผม นำมาอภิปรายทั้งหมดนี้ เพื่อเห็นว่าการได้มาซึ่งที่ดิน ของสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ของกลุ่มนายทุน ที่ คิดว่าเป็นผู้ที่มีธุรกิจ ประกอบการ ระดับตลาดหลักทรัพย์แต่ว่าที่ผมสงสัย ว่าทำไม การดำเนินการ ร้องเรียนของคุณสุภกร อรุณศรี ที่ร้องเรียนถึงสำนักนายกรัฐมนตรี ร้องเรียนถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติร้องเรียนถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดสระบุรี ทำไม ไม่ยอมไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าผู้ที่ถือครอง ที่ดินในพื้นที่หนองหญ้าเสือนี้เป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติถูกต้องหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญแต่เท่าที่ผมทราบมาผมไม่แน่ใจว่า บุคคลเหล่านี้ จะมี ส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรท่านประธานครับ ในการลงพื้นที่